ผมวันนี้นะครับก็เจอกับผมนะครับบอย พระแท้นะครับ เรา ไม่เคยทำแบบคลิปเต็มให้ดูว่าการที่ทำเนื้อเนี่ยเราจะ มีลาบมีก้อยมีอะไรนะแต่วันนี้ผมมีสูตรนี้ผมจะลาบเครื่องในรอยเลือดแล้วกัน มาติดตามนะครับเนื้อสดๆเลยนะเพิ่งได้มา9 กิโลนะครับวันนี้ มาดูกันแต่ผมจะทำเครื่องในไอ้ส่วนพวกนี้ก็เป็นเนื้อเสือเนื้ออะไรก็จะไปย่าง แต่วันนี้ผมขอนี่เอาเครื่องในก่อนเลยวันนี้ ตับสดๆ มาดูใกล้ๆเลยครับมาดูตอนซอยตอนอะไรเลย อย่าเรียวๆเลยนะคลิปนี้ไม่ตัดเลยนะครับคลิปนี้ผมขอเรียวๆไปเลย นะครับ มือเราล้างสะอาดเรียบร้อยนะฮะ มีดก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่
เอา
มาเอาดวงมาพี่ นี่นะครับตับนะครับดอกแรกปึ๊บลงไปก่อน ไข่หลัง มาดูนี่ไข่หลังนี่แน่นๆเด้งๆนี่ ไข่หลังเราก็จะใส่ไปอีก นี่นะครับไข่หลังนะครับสับไปเลย สายลอยรู้กันครับสายลอยเลือดรู้กัน สายรอยรู้กันครับสายรอยรู้กัน จะไม่ทำเยอะนะ เดี๋ยวกินให้หมดเผื่อบางคนไม่กินด้วย ซ่ากินปะซ่า
กินเลย
ซ่าไม่พลาดอยู่แล้วใช่ไหม แค่ดอก นี่นะครับไข่หลังนะครับ ใส่ไปอีกครับนี่เดี๋ยวเราค่อยมาดู นี่เดี๋ยวใส่ตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาปรุงอีกที อันนี้คืออะไรครับบรรยายเลยครับ
ไหน
30 กีบนี่หรือเป็นผ้าขี้ริ้ว
อวนกันแท้
ตาบอด
นี่เราก็จะ หั่นเลย นี่ มาดูตอนซอยใกล้ๆเลยซอยใกล้ๆ ถ้าจะใส่เยอะหน่อยนะคือดี ผมไม่ได้ซอยตามนี้ ให้ดูเราใส่เยอะหน่อย ตัวกรึบตัวกรึบดีเลยครับมานี่ ลงไปเครื่องในรู้เรื่อง นี่ไปอีกอันนี้ใส่ไหม
ใส่ไม่ต้องเยอะอันเนี้ย
ดอกจอกดิ ดอกจอกใส่นิดนึงใช่ไหมมันเหนียวนะดอกจอกนะแต่ใส่นิดนึงแล้วกัน
แล้วแต่คนชอบ
ประดับสีสัน นี่พอ ปึ๊บ เราก็จะมีนะครับเราดูเนื้อที่มัน คร่าวๆนะนี่ออกก่อน ปึ๊บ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  นี่ยังไงมันก็ต้องกินอยู่ดี จู้ไหมจู้ไหมแต่กล้องจู้ไหม
จัดมาดีครับ
จู้ก็ได้นะนี่จู้ก็ได้เลย เดี๋ยวนึงลองใส่นี่ นะครับเราก็จะเอาเนื้อใส่สักเล็กน้อยเอาเนื้ออะไรใส่สักหน่อยไหม นี่ก็ได้แล้วนี่ อันนี้ก็ได้นะจ๊ะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เนื้ออะไรวะเนี่ย นี่เลยเป็นเนื้อสัน เนื้อสันใน นุ่มๆนุ่มๆ นี่ ถูแล้วกัน ใส่เนื้อสักหน่อยนี่ครับ ก็จะ ลงตัวมานี่ยืนขึ้นมาแต่กล้องมาดูดิ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงกันเลยนะครับ ปรุงกันเลย อ่ะ คั่วใส่ก่อน ผงชูรสผงนัวนะใส่เข้าไป ใส่เยอะแซ่บเยอะผมบอกก่อนนะ พริกนะครับป่น ถ้าไม่เผ็ดเราก็ใส่เพิ่มก็ได้เลือดแกะเลือดหน่อย ขาดไม่ได้เลยนะครับ นี่ เลียที่เราต้มไว้นะครับ ใส่ไปเอามาอีกนี่ครับ ใส่คลุกคลิกเลย
เยอะแล้ว
ไม่เยอะเอามาอีก ใส่ให้ลอยไปเลยดิ ขาดไม่ได้เลย ดี พอดีด้วยอ่ะ พอดีไปด้วย3 ถุง มาใส่ไปอีกลอยให้ดู จะทำรอยหน้านี้จะทำเป็นรอยนะครับรอย 3 ถุงเลย นะครับ นี่เป็นดีนะครับ ใครชอบขมก็จัดไปนะครับ ใครชอบขมก็จัดไป3 ถุงนะ อ่ะ เรามาดูกันนะครับนี่ในนี้จะเป็นอย่างนี้เราจะลอยนี่ ใครที่ไม่ทานต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ผมบอกเลยว่าทีเด็ดมาก พริกใส่อีกแล้ว เดี๋ยวเกลือให้หน่อย เกลือขาดเกลือ ดู บอกได้ครับว่าสุดแน่นอนเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงใส่พริกหน่อยพริกชอบเผ็ด เกลือขาดไม่ได้นะครับ ใส่เกลือนี่จะแนะนำว่าใส่เกลือจะดีกว่านะเนื้อถ้าทำเนื้อนะครับน้ำปลามันจะโดดเกิน ช้อนมาตักดูหน่อย มาร์กได้ไหม อ่ะ อย่างนี้เลยอ่ะ ชิมดู ชิมเลย เราชิมเสร็จแล้ว ผัก โรยหน้า ได้แล้ว หน้าตาก็ขึ้นมาเป็นประมาณนี้ นี่ครับ อร่อยมาก ดูฮะ โอ้โหสดๆเลย นะ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ปีใหม่ครับปีใหม่เมนูปีใหม่นี้นะครับ โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับดูฮะนี่ฮะเขาเรียก สูตร เครื่องในนะครับนะก้อยเครื่องในนะครับรอยเลือดนะครับนี่ครับสำหรับคนที่ไม่ได้ทานก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ จะใส่อย่างนี้เลย ใส่ โอ้ยทำโตเลย ทำตัวโต มันคือที่สุด มันหวานเจี๊ยบจริงมันคือที่สุดแล้วเนี่ยขาดไม่ได้เลยน้ำเก๊กฮวย เก๊กฮวย
ได้เดี๋ยวไปเอา จ้าเดี๋ยวให้จ้าไปเอา
เอ้ยสุดยอดอ่ะ หวานเจี๊ยบ